ขัดนะฮะเพราะว่าบางทีก็เป็นการแสดงนะ <laughs> เราทำเทปไปด้วยนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นรายการเสวนา กระเช้าไฟฟ้าเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศเรามาที่ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับวันนี้ก็เป็นการจัดขององค์การบริหารเพื่อการพัฒนาเพื่อพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนนะฮะมาวันนี้ก็มาเสวนากันในเรื่องของการบริหารการจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่คาบเกี่ยวหลังจากที่มีการประกาศในกิจจานุเบกษาในเรื่องของการประกาศพื้นที่เชื่อมโยงทั้งภูกระดึงและก็เก้าอำเภอที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยฮะวันนี้เรามาที่นี่มีการคุยกันมานานพอสมควรนะฮะห้าสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งภูกระดึงเป็นอุทยานแห่งที่สองของประเทศไทยแต่ช่วงยี่สิบห้าปีให้หลังหลังจากนั้นก็จะมีการคุยกันเรื่องของการขึ้นภูกระดึงอย่างสะดวกสบายแทนที่จะไปเข้าถึงอย่างยากๆโดยการเดิน เดินเท้าอย่างเมื่อเดิมนะฮะก็มีการได้เปลี่ยนกันมากมายนะฮะแต่ว่าในส่วนของขั้นตอนต่างๆก็ดำเนินการไปเรื่อยๆแล้วล่าสุดก็มี ข้อสรุปบางส่วนในเรื่องของการบริหารการจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของอปทนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะต้องเข้ามาดูแลแล้วก็ประสานทุกภาคส่วนแล้วก็ทุกเครือข่ายในพื้นที่ว่าจะเชื่อมโยงกันยังไงบริหารการจัดการยังไงกระเช้าไฟฟ้าถ้าจะเกิดขึ้นควรจะไปทางไหนการสำรวจการวิจัยมีการตั้งงบประมาณและก็บริหารการจัดการเชื่อมโยงกันยังไงนะฮะวันนี้เรามาที่นี่ก็คงจะได้คำตอบแล้วก็ให้แต่ละภาคส่วนกลับไปคิดว่าถ้าเกิดเกิดแบบไหนนะฮะแล้วก็ถ้าจะร่วมมือต่อไปนี้จะมีการบ้านคิดต่อกันยังไงแล้วหลังจากนั้นก็
ขึ้น ขึ้น ถ่ายกลับมาที่
จะร่วมมือร่วมใจกันต่อไปว่าทิศทางของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของภูกระดึงจะไปทิศทางไหนนะฮะ
ไม่ไม่ต้องเปิด แช่ไว้อย่างเงี้ย หนึ่งแล้วผมค่อยเข้ามานั่งก็ได้
วันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายท่านนะฮะที่
เก็บพื้นที่นิดนึง เข้ามามุมนี้
อยู่ขวามือผมนะฮะก็เป็นคนในท้องถิ่นนะฮะเป็นเคยเป็นอาสาสมัคร
นิดนึง อ่า นิดนึง
นะฮะเมื่อก่อนก็เป็นศิลปินอยู่กรุงเทพมาหลายปีนะฮะคุณปริพลวัฒนขำนะฮะตอนนี้ก็มาทำงานพื้นที่เกี่ยวกับเด็กในเรื่องของศิลปินแล้วก็อนุรักษ์ไปด้วยนะฮะ อีกท่านหนึ่งนะฮะที่มาจากกรุงเทพแล้วก็มาร่วมสัมมนาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นคนที่เป็นหน่วยงานที่บริหารการจัดการกับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในภูมิภาคนี้และก็ทั่วประเทศนะฮะท่านพันเอกดร นาริอธิพัฒน์แสงสนิทนะฮะเป็นผู้อำนวยการ องค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนนะฮะ แล้วก็เอกชนที่นี่ก็ขับเคลื่อนมาตลอดนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในพื้นที่เครื่องบินไม่มีก็พยายามที่จะการันตีให้เกิดขึ้นนะฮะหายไปหลายปีกลับมาปีนี้ก็การันตีว่าอ่ะ มาบินให้หน่อยถ้าไม่เต็มนะฮะถ้าไม่เต็มจะจ่ายที่นั่งที่ว่างๆอยู่ให้อะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นท่านเป็นประธาน ประธานหอการค้า กลุ่มภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกลุ่มที่หนึ่ง ด็อกเตอร์ เห็นนะฮะด็อกเตอร์สมศักดิ์ขจรเฉลิมศักดิ์นะฮะ แล้วก็ถัดไปนะฮะเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงคุณทิพศักดิ์สุริยาชัยวัฒนะนะฮะเพิ่งมาอยู่สองเดือนแต่ว่าอยู่ที่นี่มายี่สิบปีก็รู้ลึกตื้นหนาบางแล้วก็สังคมที่นี่ดีแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะท่านสุดท้ายนะฮะเป็น กรรมการมูลที่สืบนาคเสถียรนะฮะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการอนุรักษ์ทั้งเรื่องสัตว์ป่าพันธุ์พืชนะฮะคุณนพรัตน์นาคสถิตนะฮะ เริ่มต้น ก่อนที่จะเข้าในเรื่องของการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ กระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศในฐานะที่รับผิดชอบโดยตรงกับโครงการนี้นะฮะ ก็อยากให้ท่านพันเอกดรนาริกนาริกอธิภักษ์นะฮะท่าน